ไม่ได้แดกกูหรอก ชิบหายแล้วมันยิงยับครับตอนนี้ยิงชิบหายเลยเดี๋ยวให้ใจเย็นใจเย็นนุ่มๆใจเย็น นุ่มๆเอ ลาติน สวัสดีอีกครั้งครับทุกคน วันนี้จะเป็นวันแรกครับที่ผมเข้าสนามรบออนไลน์ครั้งแรก <laughs> ที่ผ่านมาไอตัวละครตัวเนี้ย ผมจะอยู่ในโลก private โลกของผมคนเดียว วันนี้ผมจะมา โลกคนอื่นด้วย เฮ้ย เหมือนข้างหน้าเราอะแถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ยตุ้มๆกันครับตุ้ม ไม่เหมือนยานบินด้วย ใช่ไหม มันอยู่แถวเนี้ยเพราะว่าเรายืนมองท้องฟ้า ไม่เป็นเช่นเคย นั่นไง ยิงกันยับอะ ตุ้มซ่า ตุ้มซ่า นั่นไงอุ้ยข้างหน้าเลยครับเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะแม่งมันไปไกลครับเราต้องหารถ หารถไปดูดิว่ามันคือใครมันทำอะไรกัน อุ้ย อย่าว่าแต่ดูเลยครับ มันเห็นเรามันก็ยิงเราครับ มันเห็นเรามันก็ยิงเรา อุ้ยไม่ได้แดกกูหรอก ชิบหายแล้วมันยิงยับครับตอนนี้ยิงชิบหายเลยเดี๋ยวให้ใจเย็นใจเย็นนุ่มๆใจเย็น นุ่มๆเอ ลาติน นี่นี่บินบินครับบินชบเฉียวชบเฉียว อะไรมาวะน่ะ มีบินมาด้วยอ่ะโหมดเนี้ย
Sister, sister, welcome.
เวลคัม มันมาบ่นอะไรงึมงำงึมงำไม่รู้ครับ ผมอยากได้รถสักคันครับผมจะไปหามันไอ้บึ้มบึ้มเมื่อกี้นะครับ ไอ้บินบินน่ะ มันเป็นเครื่องอะไรครับ เนี่ยเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเลยครับเนี่ย เนี่ยมันยังบินอยู่เลยครับ มันยังบินตุ้มซ่าตุ้มซ่าเขาอยู่เลย มันคืออะไรจุดแดงกากบาท ไม่รู้ละผมมีรถนะ ผมจะเจอมันจะชนให้ นี่ จะมาลักรถไง
Tambourine over and we'll like
อีห่า
out.
แม่กำลังจะจิกรถเลย คันนี้ล่ะ คันนี้ก็ไม่ได้อ่ะ คันนี้ก็ไม่ได้อ่ะ เอายังไงดี กูได้แล้วรถนี่ไงกูได้แล้วรถ ไปว่ะตามล่ามัน บอกกงกง มันอยู่ไหน ไอตัวเมื่อกี้เนี่ย รู้สึกว่าใกล้ๆแล้วครับ ใกล้มาแล้ว นี่ไงนี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว เฮ้ยอยู่ข้างบนเราแล้วครับนี่ท่านผู้ชมอยู่ข้างบนแล้ว มันจะเอายังไงกับเรามาจ้องหน้ากันครับตาต่อตาฟันต่อฟันชนให้ยับ ชนให้ยับ ชนชนซ้ำชนซ้ำนี่แน่ไปไหนตุ่มซ่าใส่กูเดี๋ยวก่อนจะหนีไปไหน เจ็บหนักอะ มึงเจ็บหนักอะ ไปไหน ไปไหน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  แม่งเอ้ยหนีหนีหนีเดี๋ยวจะมึงเดี๋ยวจะมึง แม่สนุกดีเหมือนกันนะครับโหมดนี้ ผมมาหลบตรงนี้ก็ดีครับ มันเข้ายาก มันมีเหล็กข้างบน ว่าแต่ มันไปที่ไหนสักที่แน่เลย มันอาจจะไปเติมเลือด ก็เป็นได้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยแสงไฟ มองหามันครับ มองหามันก่อนมันอยู่ไหน ไอ้งามไส้แหม ดูแล้วมันคงจะเป็นเหมือนแบบ นักเลงในแผนที่นี้ป่ะก็ไม่รู้ ยิงกันตุ้มตำตุ้มตำ นั่นไง นั่นไง มันยังคงเมามันอยู่ครับ แต่มันไม่มาหาเราสิครับ หรือมันจะกลัวเรา <laughs> มันไม่มาจริงๆครับแต่ว่าเล่นเอา ระแวง เล่นเอาผมระแวงท้องฟ้า แม่งเดี๋ยวบินมาอีก หามันไม่เจอแล้วครับไม่รู้มันไปไหน รอมันอยู่เนี่ย ไปไหนของมันนอเอาข้างบนมีเพคะคะอาฮ่าข้างบนมี player จะพูดแบบนั้น อยู่บนตึกแคมป์แคมป์เดี๋ยวถ้ามึง มามาเกิดมาใหม่ ดีนะเกิดใกล้มันมันก็จ้องมาที่เรา เราก็จ้องไปที่มัน มันอยู่บนตึก แน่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 ส่งกระสุนมาแล้วครับ สับกูยิกเดี๋ยวก่อนสับกูยิก เราจะไปกู้รถคืนครับท่านผู้ชม เมื่อกี้จอดรถ แป๊บเดียวแม่งสอยหัวเราเลยไอ้งามไส้ ถ้าเอ็งรู้ว่าข้าเป็นใครเอ็งจะหนาว หยอกหยอก โผล่หัวมา โผล่หัวมา นี่ไง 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 เฮ้ย ทำไมดาวขึ้นวะ เฮ้ย เดี๋ยวก็ทะมึง ฝากไว้ก่อน เอ๊ะผมอยากรู้จังเลยครับว่าทำไมดาวเราขึ้น และถามว่าตำรวจจับมันไหม คือหมายความว่าตำรวจเนี่ยจับเราด้วย แล้วก็มันด้วยไหม หลบไปก่อนดีกว่า ไอ้งามไส้ เอาละ ดาวหายไปแล้ว ผมจะกู้รถ ในเมื่อเรายิงกับมันไม่ได้ ผมจะปีนปีนกวนมัน กวนประสาทมัน เราจะปีนแย่มันทั้งวันทั้งคืน เอาสักห้ารอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แน่จริงยิงสิ แน่จริงก็ยิงสิ ไม่กล้ายิง เดี๋ยวเราจะบีบแตรสักสามสี่รอบครับ ยั่วมัน ยั่วมัน ยั่วมันเข้าไป นี่ บีบยาว บีบยาว บีบยาวครับท่านผู้ชม เป็นไงเพื่อน แน่จริงมาเอาพี่เลย แน่จริงยิง ยิงลงมา ยิงลงมา แน่จริงก็ยิงลงมา เอาเปล่า มันก็รู้ครับว่าเรา <laughs> ว่าเราป่วนมัน ว่าเราม้วนไปวนมา วนไปวนมา วนมาวนไปครับท่านผู้ชม ปีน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  สามชาด้วย ปีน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 เฮ้ย ปีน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  เฮ้ย ไอ้ตุ้มซ่ามาอีกแล้ว ตุ้ม ตุ้มเนี่ย ไอ้มันเริ่ม มันเริ่มทนไม่ไหวแล้วครับ มันเริ่มยิงแล้วครับ มันเริ่มยิงแล้วครับ เอ้า ไอ้ ไอ้งามไส้ ต้องด่าแล้วไอ้เหี้ย ดาวมันขึ้นได้ยังไงวะ เพื่อนๆลองกอกลับไปดูสิ ผมก็ขับไปขับมาแล้วมันยิงผม ดาวแม่งขึ้น ผมรู้แล้วครับ คลิปหน้าผม ไม่ยิง player แล้วครับ จะไปถล่ม ถล่มที่อยู่ไอ้หลวด <laughs> เราต้องหนีตำรวจไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยครับ สรุปว่าวันนี้เป็นประสบการณ์การเล่นออนไลน์ ที่สนุกมากเลยครับ ก็ยังงงๆอยู่ครับ ว่าไอ้หลวดมันเล่นเราเรื่อยเลยครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ วันนี้เป็นการเล่นออนไลน์ในโหมดคนร่วมครั้งแรกนะครับ ขอบคุณครับ